One
Three two one ตอนนี้หนูยิ้มเข้ามาแล้วค่ะ
เนี่ยเผลอๆให้แม่ปุ๋ยอยู่ตรงกลางเลยยิ้มจะเบียดไปมุมหนึ่งสองสาม
เย้
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาต่อปราสาทและจรวดจากกล่องกระดาษค่ะ
เย้ เย้ ซึ่งแบ่งกันเป็นทีมนะทีมของพ่อบอมก็มีพ่อบอมคนเดียว
ใช่แกะแล้วนะ
<laughs> และทีมของหนูยิ้มหนูแย้ม
พ่อพ่อบอมโตแล้ว
ก็มีหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ
โอ
ซึ่ง้ ของหนูยิ้มหนูแย้มเป็นรูป เป็นรูป
ปราสา
รูปรูป
ท
ปราสาท ของพ่อบอมเป็นจรวดนะคะ
ปราสาท
นี่เลย
ใหญ่ใช้ได้นะใหญ่ใช้ได้เลยขอของเขาไว้
แล้วก็จะมี
โอ้โห
อ่ากล่องลังกระดาษที่มันเป็นบล็อกของมันแล้วนะคะ
มันเข้าไม่ได้เลยนะเนี่ย
นี่ไงหนูยิ้มหนูแย้มของหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ
เราต้องมาแกะขยับไปฝั่ง
เขาจะมีแบบให้นะพ่อบอมเห็นไหมคะเนี่ยชิ้นส่วนตามนี้เลย
อย่าเพิ่งแกะ
แล้วตัวเองก็ต่อนะคะ
อย่าเพิ่งแกะเราจะค่อยๆทำค่อยๆหยิบออกมาแยกกันไว้นะห้ามไว้ด้วยกันเดี๋ยวมันจะงง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะให้เขาวางแผนกันเอง
อ่า วิธีการต่อนะคะเราจะสแกน
ได้ละ
คิว อาร์โค้ด
สแกนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ใช่ค่ะสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเขาก็จะมีวิธีการสอนแบบนี้นะคะ
ก็แกะ
เราต้องดูด้วยนะว่ามันแกะชิ้นไหนบ้าง
อ๋อมีการแกะด้วยเหรอคะเราจะรู้ได้ไงว่าแกะล่ะคะหนูยิ้มหนูแย้ม
ให้มั่นใจนะ
อันเป็นเศษที่เอาไว้ข้างนี้ดีกว่า
ดูตรงนั้น เธอแกะฝั่งนู้นนะ
มันจะมีเป็นช่องๆอย่างนี้เหรอคะเราก็จะรู้ว่ามันคือมันแกะใช่ไหมคะ
เธอแกะฝั่งนู้นนะ
โอ้ ดูหนูยิ้มค่ะดูหนูยิ้มค่ะทุกคน เออเป็นรูเลยของพ่อบอมมาดูสิเป็นรูปดาวอะไรอะดาวเสาร์
อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อ่านี่ชิ้นที่สองโอ้ก้างออกมาเป็นเหมือน
แกะคนละด้านเหมือนกัน
ประตูทางเข้าเลยค่ะ โหดูนะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มจะต่อชิ้นส่วนที่สามแล้วนะคะ
นี่ไงเขาเอาต่อต่อเนี่ย
เออมาต่ออีกละ โอ้ยโอเค เสร็จไปสี่ชิ้นแล้วนะคะต่อกันแล้วหนูยิ้มหนูแย้มบอกว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องตั้งเพื่อประกอบขึ้นเป็นโครงโหพ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มมันโครงว่าแล้วนะ
เจ๊เดี๋ยว เธอมาดูขึ้นก่อน
เสียบได้แล้วนะคะ
เพราะมันเบ็ด
จะกลายเป็นอย่างนี้เลยเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย เออเฮ้ยมันเหมือนจะมีแบบมันเหมือนแบะออกนะคะ อันนี้คือเหมือนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหางมันเนาะหรือว่าปีกมันนะ
อืม ฐานมัน
ฐานฐานของจรวด
เราจะชกนะคะ
เอาเลย โอเคได้เลย ว้าว <laughs> มีอีกไหม
เฮโอ
อุ้ยน่า
ของหนูยิ้มมีของหนูยิ้มอีก
ล่ะคะใครอยากจะโชว์ก็บอกนะ
อุ้ย
ว้า ขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะของพ่อบอมมาจรวดอะ พ่อบอมของพ่อบอมต่อยากไหมคะ
ก็ยากอยู่นิดหน่อย
ยิ้มอันนี้พับสองด้านนะพับ
โอ้ยทุกคนใหญ่มากเลยเทียบกับตัวพ่อบอม
ตรงนี้ด้วยไอ้ยิ้ม ตรงเนี้ย
พ่อบอมเข้าไปอยู่ในจรวดของตัวเองได้เลยนะคะเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นนะและปราสาทของหนูยิ้มหนูแย้มก็ใหญ่เช่นกันนะคะ ว้าวพ่อบอมก็ทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
โอ้ยละมุน
โอ้
ซิซี่
โอ้ยซิซี่กับเลมอนอยู่ข้างบ้านนะคะ
พับไปสองด้านนี้ยิ้มพับไปสองด้าน
ซิซี่เลมอนกำลังเล่นกันเพลิดเพลินเลยนะคะ อุ้ยเฮ้ยใช่ใช่เป็นรูปทรงนี้เลยปราสาทอะสวยมาก
อย่างน้อยก็เกินครึ่ง
ข้างบน ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังไม่เสร็จค่ะทรงสวยมากๆเลยอันนี้คืออะไรเหรอคะเนี่ยโค้งๆเนี่ย
ด้านไหน ด้านนี้
โอ้ประตูอีกชั้นหนึ่งเหรอคะทุกคนหนูยิ้มหนูแย้มมันมีอย่างนี้ด้วยค่ะทุกคนมันมีโค้งๆออกมาอย่างนี้ด้วย
แล้วเดี๋ยวค่อยไปติดแน่นๆทีหลัง
นี่เข้าไปแล้วแก๊กของเรา
หัวใจ ดาวโอ้ย ดาวมงกุฎหัวใจ
ว้าว
ดาว
ว้าว ว้าว
เหมือนเดิม
และตรงนี้พอจะรู้ไหมอะคะมันคือชิ้นส่วนของอะไรของปราสาทอะคะตรงไหนเอ่ย
จะรู้ได้จะใดคะ
อ๋อยังไม่รู้ โอ้ยแม่ปุ๋ยเดาไม่ออกเลยหัวใจดาวมงกุฎเนี่ยมันคืออะไรโอ้มันจะโค้งๆอย่างนี้เลยเหรออุ้ยสุดท้ายใส่ธง
ท้ายแล้วขอกดด้วยกันกดด้วยกันต้องเจาะ
ไหนอะธงใส่ตรงไหนอะคะ
ต้องเจาะรู้ใช่ไหม
อุ้ยธงปราสาท
สุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
หนึ่งสองสามอือ
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของหนูยิ้มหนูแย้มอุ้ยของพ่อบอมก็ใกล้แล้วนี่
เสร็จแล้ว เย้เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
วเอาเทปใส่มาโซกัน Let's go.
โอเคเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มแปะเทปใสเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับปราสาทกล่องกระดาษของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ โอ้มีเสียบ
เสร็จแล้ว
ตรงฐานจรวดฮะเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่แล้วของพ่อบอมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้พ่อบอมหมุนให้ดูค่ะ โอ้โห เท่
ว้าว
มากๆเลย จรวดกล่องกระดาษของพ่อบอมเดี๋ยวให้พ่อบอมนะคะติดเทปใสเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะเพิ่มความแข็งแรงติดเทปใสเพิ่มความแข็งแรงเสร็จแล้วพ่อบอมก็จะมาลงสีจรวดของพ่อบอมกันนะคะ
นี่
เออก็ลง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 ได้อยู่นะ
โอ้ยหนูยิ้มหนูแย้มสวยมากเลย
ลงง่ายอยู่หลกอยู่
สีชัดเจนมาก อ่าประมาณนี้ค่ะ
อืมก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวพ่อบอมตกแต่งทั้งหมดเลยนะคะ ติดเทปใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือหน้าตา ปราสาทของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ น่ารักมากๆแม่ปุ๋ยชอบฝั่งนู้นมากๆเลยที่มันมีระเบียงยื่นออกมาที่หน้าต่างอะค่ะ
เราจะมาตกแต่งนะคะ
ขั้นตอนต่อไปให้หนูยิ้มหนูแย้มตกแต่งแล้วก็ลงสีนะคะ
ยิ้มแย้มจะลงสีของตกแต่งที่มันเหลือที่มันเราแกะออกเป็นรูๆ
โอ้ที่เป็นรูๆอ่ะ
จะเอาเอาไปทาก้อนเมฆ
เวลาแกะออกมา มันจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ เป็นรูปหัว
นี่
ก้อนเมฆรูปดาว รูปหัวใจ หนูยิ้มหนูแย้ม
สิ
จะใช้สีลงตรงนี้
เธอดูก่อน เอาอันนั้นอะไปติดตรงไหน
แล้วก็เอาไปแปะ
ตรงไหนก็ได้
กาวสองหน้าติดกับปราสาทนั่นไงนั่นไง
อันนี้ติดตรงนี้เอาสีชมพูไหม
นี่เลยค่ะทุกคน ของพ่อบอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห จรวดของพ่อบอมค่ะ ทุกคนจะเห็นของพ่อบอมนะมีสีสันแบบว่าจางๆนะคะ โอ้โห ด้านหน้าตรงไหนเออพ่อบอมนี่คือฐานนะคะ ด้านข้าง แล้วก็นี่คือตัวของจรวดเอง นี่คือด้านหน้านะคะ ทุกคนแม่ปุ๋ยจะเข้าไปดูข้างในนะคะ เป็นยังไงบ้าง เอ๊ะจ้าเอ๋หนูแย้ม และตรงนู้นคือพ่อบอมนะคะ กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มอง ดูจมูกพ่อบอม มองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนสวยงามมากพ่อบอม
อืม ดูนี่
โอ้โห จรวดกำลังจะพุ่งขึ้น
วน
three two one ใครอยู่ในจรวดเนี่ยอวกาศจะขึ้นไปข้างบนอวกาศแล้วเหรอ ว้าวจ้าเอ๋เอาไว้ตรงนี้ด้วย
อยากให้ป่าลองเข้าดู
เดี๋ยวจะให้พ่อบอมลองเข้าดูนะคะ
เดี๋ยวยิ้มแย้มต้องยกใส่
โอเคได้ได้ให้พ่อบอมมาขยับมานั่งตรงกลางแล้ว เอ้ยเก็บขาหน่อย
แปดงป้าจับตรงรูเนี่ย
พ่อบอม ดูพ่อบอมอยู่ข้างในค่ะพ่อบอม พ่อบอม ดูตรงนี้ จรวดกำลังจะขึ้น โอ้
เฮ้ยยังมีอะไรบางอย่างขอลองหน่อย
ย เจ๋งอ่ะ
ลองก่อนออกก่อนยังมีอะไรบางอย่าง
โอ้ โหจรวดมีมือด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูของหนูยิ้มหนูแย้มบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง
เอาของพ่อป่าออกไปเลย
เอามา
แต่
หนึ่ง
ตาแดง
สอง สามตะดา ของหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ น่ารักมากๆเลยนี่
นี่นะคะ มีที่จับเปิดประตูด้วย
อ๋อเปิดประตูอย่างนี้นะคะ
เออ
อุ้ยมันหลุด <laughs> อ่ะเปิดประตูเข้าไปอย่างนี้เหรอคะอ่ะพอเข้าไปเสร็จนะคะ ก็จะเจอโอ
เข้าไป
้ จ้าเอ๋ อุ้ยนั่นหน้าต่างนะคะ
ถ้าเราอยากเปิดหน้าต่างก็ดันเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ
อุ้ยหนูยิ้มก็เข้าได้เหรอเข้าสองคนได้เหรอคะ แค่
เป็น
โห ตรงนี้ตกแต่งสวยน่ารักมากๆจ้าเอ๋
เอ
ว้า
และตรงนี้เป็นเหมือนชั้นระเบียงแล้วมันสามารถวางของได้จริงนะคะ
ว อุ้ยนี่ไงนี่ไงสามารถวางของได้จริงค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะแม่ปุ๋ยจะหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ
จะหมุนเอง
โอ้โห
อีกด้านนึงก็เป็นประตูนะคะ
ค่ะเป็นประตูนะคะ
เห็นการตกแต่งนี้ไหมคะคือเราจะต้องดูจากด้านนี้นะคะคือ
ค่ะ
ม่วงฟ้าเข้มฟ้าอ่อนเขียว
ตรงไหนคะ
ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนเขียว
ค่ะ
เหลืองส้มแดง
ว้า
และเครื่องหมายของประตูนี้จะมีหัวใจอยู่ในก้อนเมฆ
ว แม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มกับหนูแย้มหมุนบ้านให้ดูนะคะว่ามีการตกแต่งยังไงบ้างนะคะ
เข้าไปหมุนกัน
โอเคอันนี้คือด้านตรงมีระเบียงนะคะอาหมุน โอ้ยตรงนี้สวยนะคะตรงนี้คือเด็ดสุดเลยเพราะว่ามีที่จับเป็นรูปดาวมีก้อนเมฆหัวใจ โอ้ตรงนี้เป็นระเบียง โอ้ยตรงนี้ก็สวยเป็นนะเป็นหน้าต่างที่มีระเบียง
ยิ้มเธอออกไปที่จะทำอะไร
เย้ เคลื่อนที่ปราสาทเคลื่อนที่โอ้ยหมุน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 
สวยของเรายิ้มแย้มสวยมาก
เข้ามาเข้ามา อันนี้คือข้างบนนะคะทุกคน นี่คือข้างบนนะคะ
ของยิ้มแย้มสูงประมาณของปลาแล้วก็ใหญ่กว่า
ทุกคนเห็นไหมคะ หนูแย้ม
เก็บเท้าด้วยสิคะจะปิดประตูให้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเคปิดประตูค่ะ โอ้
อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะแย้มเข้า
โอ้โหเข้าไม่ได้หรอกค่ะมันแน่นมากเลยค่ะทุกคน
นี่ไงยิ้มเข้ามา
โหเข้าไม่ได้มั้ง
นี่นี่ตรงนี้
หนูยิ้มเห็นแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มไหมคะ
เพื่อนอยากให้เขาเห็น เพื่อนอยากให้ผู้ชมเห็นว่าเราเข้าได้กี่คนสูงสุดกี่คนเนี่ย
อ๋อเราจะทำตัวเล็กที่สุดใช่ไหมคะตอนนี้คือแน่นมากเลยค่ะทุกคนแต่แน่หนูยิ้มเข้ามาแล้วค่ะ
เนี่ยเผลอๆให้แม่ปุ๋ยอยู่ตรงกลางเลยจะเบียดไปมุมนะ
เฮ้ยหนูแย้มเธอไปอยู่ระเบียงอ่ะโอเคได้ค่ะตอนนี้คือ
แม่ปุ๋ยมา ระเบียงค่ะ
ในปราสาทนะคะเข้าได้สามคนค่ะ
ที่จริงมันเข้าได้อีกนะ
นี่เนี่ยมันตอนนี้มันเหลือพื้นที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะว่าหนูแย้มอะไปนั่งฝั่งนู้น
เด็กเข้าได้อีกคนนึง เด็กเข้าได้อีกคนนึง
กับหนูยิ้มไปนั่งฝั่งนู้น โอ้ย
เอลโล
ก็จะประมาณนี้นะคะเมื่อต่อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆคนไหน
เอลโล
ที่ดูคลิปนี้ ชอบปราสาทของหนูยิ้มหนูแย้มหรือชอบ จรวดของพ่อบอมนะคะ vs กันนะ ใครชอบอันไหนก็ทายได้เลยนะคะว่าชอบของใครชอบชอบของพี่ยิ้มพี่แย้มหรือชอบของพ่อบอมนะคะแต่สำหรับของแม่ปุ๋ย
ฮัลโหล
ชอบของ ชอบของ
ยิ้มแย้มของพ่อวัง
บอมอยู่แล้ว สวย
หนูยิ้มหนูแย้มค่ะ
สัน
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีสีสันมัน
อุ้ยธงพัง
น่า รักอ่ะ
แล้วลืมบอกไปเลย
มันเข้าไปอยู่ได้จริง ๆ เลยนะ
ที่ธงอ่ะก็มีสีแดงหัวใจเล็กๆด้วยค่ะใช่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะแข็งแรง ใช่ดูสิ ท่อธงก็มีสีแดงแล้วนะคะเจ๋งมากๆเลย
<laughs> อันหลง
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาบ้านนี้นะคะ ไว้เป็นบ้านอ่านหนังสือของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้บ้านกล่องกระดาษเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ก็ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะมีขายเยอะแยะเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ
ของฟ้าเอาไปเล่นให้พัง
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย